สวัสดีเพื่อนชาวเกม Honkai Star Rail ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เราจะมาไกด์ปั้นยังไงเก่งตัวละคร Phainon ตัวละครตัวใหม่ฮะของ แพทช์ สามจุดสี่ ซึ่งหลายคนเนี่ยน่าจะรอคอยตัวละครตัวนี้มากๆเพราะเรื่องของ damage skill ที่มันอลังการงานสร้างมาก คือแบบโคตรเท่ฮะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาคุยกันครบถ้วนเลย สกิล พรสวรรค์ กลุ่มดาว mechanic รวมไปถึงฮะแนวทางการปั้นการเล่น การจัดทีม ใส่ Light Cone อะไร ใส่ relic แบบไหนทำ stat อย่างไร แล้วก็จัดทีมมีตัวละครตัวไหนบ้าง เช่นเคยเลยก่อนไปชมกัน ฝากกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ไปชมไปเลยฮะ สำหรับอย่างแรกผมพามาดูกันที่ข้อมูลพื้นฐานของพี่ Phainon กันฮะ ตัวของ Phainon เนี่ยจะมาเป็นตัวละคร ห้า ดาวธาตุกายภาพ และก็เป็นตัวของผาดทำลายล้างนะฮะ และก็เช่นเคยเลย ขวามือตรงนี้เป็นค่า stat อัพมาแล้วที่เลเวล แปดสิบ นะ stat ก็ตามนี้เลยฮะ มีเลือดอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่า เอ ที เค ห้าร้อยแปดสิบสอง พลังป้องกัน เจ็ดร้อย กว่า แล้วก็จะมีค่ายั่วยุเท่ากันเลยกับตัวผาดทำลายล้างอื่นๆฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ก็ตัวของ Phainon เนี่ยค่าพลังงานในการใช้งานท่าไม้ตายเนี่ยเขาจะพิเศษฮะ จะเป็นการเก็บตัวของ stack ให้ได้อยู่ที่ สิบสอง stack ก็จะสามารถกดใช้งานท่าไม้ตายได้แล้ว แล้วก็ความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ หน่วย แล้วก็ทางล่างตรงนี้ฮะเช่นเคยเลย เป็นของเลื่อนขั้นของอัพวัสดุ test ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปฟาร์มรอทั้งหมดได้แล้วนะฮะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่สกิลพรสวรรค์ mechanic ของตัวละคร Phainon กันเนาะซึ่งบอกนะว่าตัวของสกิลเนี่ยคืออลังการมากๆอย่างแน่นอน ทีนี้ผมพามาดูกันที่ตอนที่เป็น Phainon ร่างปกติกันก่อนฮะ การโจมตีปกติตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลย เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว ตัวคูณตามค่า เอ ที เค damage กายภาพทั่วไปเลยฮะ ถัดมาเรามาดูกันที่สกิลกันบ้าง สกิลเนี่ยเมื่อกดใช้งานแล้วจะเป็นการโจมตี monster สามเป้าหมาย ตัวคูณก็ เอ ที เค กายภาพทั่วไปเลยฮะ แต่ว่าตัวของสกิลเนี่ยเมื่อโจมตีแล้วเราจะได้ตัวของ stack เชื้อไฟ หรือว่า stack ท่าไม้ตายเนี่ยมาอยู่ที่ สอง อันด้วยกันฮะ โดยตรงนี้เนี่ยมันจะไป combo กับตัวของพรสวรรค์ด้วย ก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีตัวของเชื้อไฟครบนะฮะ สิบสอง อันเมื่อไหร่ เราสามารถใช้งานท่าไม้ตายได้ รวมไปถึงฮะเราสามารถเก็บเกินได้ด้วย เก็บไป สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้ ก็คือสามารถเก็บเกินมาได้อยู่ที่ สาม อันด้วยกันฮะ และก็ในส่วนตรงนี้นะฮะจะมีวิธีการเก็บเชื้อไฟเพิ่มเติมด้วย ก็คือเมื่อตัวของ Phainon เนี่ยตกเป็นเป้าหมายที่มีการเล็งเป้านะฮะของฝ่ายเรา หรือว่าของ monster ฝั่งศัตรูก็ได้ คือได้ทั้งคู่นะฮะ ครั้งละ หนึ่ง แต้ม อย่างเช่นฮะ ฝั่งเราโยน skill ให้ โยน buff ให้ ดึงธงดึง turn ให้ ก็ได้ครั้งละหนึ่งครั้งละหนึ่งแบบนี้ไปเลย monster ตีเรามาโดน Phainon ก็ครั้งละหนึ่งแบบนี้ไปเลย และความพิเศษฮะ มันยังมี buff ด้วย ถ้าเกิดว่าฝั่งเราเนี่ยเป็นคนเล็งไปที่ Phainon เนี่ย เราจะรับ buff ฮะ damage critical สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสาม turn ด้วยฮะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าโหดมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำการแปลงร่างแล้วเนี่ย อันนี้ยิ่งโหดเข้าไปฮะ ถ้าเกิดว่าเราแปลงร่างแล้วในก่อนจะท่าไม่ตายนะฮะ เราจะได้ตัวของ stack ภัยพิบัติมาสี่ ซึ่งไอ้ stack ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ในการปล่อยท่าอุกกาบาตที่เป็นท่าใหญ่ด้วยนะฮะ และก็รวมไปถึงฮะ turn ต่างๆเนี่ยที่เราได้ buff อะไรมาเนี่ยจะอยู่กับ Phainon หมดเลย เพราะฉะนั้นก่อนเรากดท่าไม่ตายเนี่ยก็จ่ายบงจ่าย buff อะไรให้เรียบร้อยฮะ ทุกคนในทีมจะทำการออกจากสนามณตอนนั้นก็คือ Phainon แกจะ solo player one คนเดียวเลยฮะ คือหนึ่งเดียวเท่านั้น แล้วก็ buff เบิบเนี่ยอยู่ค่อนข้างครบ แล้วก็ Phainon เนี่ยจะมีการต้านทานพวกดีบง debuff ควบคุมด้วยนั่นด้วย รวมไปถึงฮะยังมีการเสริมพลัง skill เยอะมาก มี skill เพิ่มมาให้กดอยู่ที่สาม skill แล้วก็เลือดเราจะเยอะขึ้น พลังโจมตีต่างๆนานาคือได้ buff เพิ่มขึ้นหมดเลย เรียกว่า Phainon เนี่ยจะกลายเป็นเหมือนบอสตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้สตรง stat เนี่ยจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะมากฮะ แถมในส่วนตรงนี้นะฮะตัวของ Phainon เนี่ยยังสามารถ heal ตัวเองได้ด้วยในส่วนของโหมดนี้นะฮะ โดยสำหรับโหมดการแปลงร่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแปลงร่างมาแล้ว มันก็จะมีการมอบจุดอ่อนกายภาพให้กับ monster ทั้งหมดด้วย รวมไปถึงฮะตัวของ Phainon เนี่ยจะไม่มี turn ของตัวเองนะฮะ มันจะกลายเป็น turn extra หมดเลย ก็คือเป็น turn เสริมพิเศษหมดเลย อยู่ที่ แปด turn ฮะ เราสามารถเล่นได้อยู่ที่ แปด ครั้งเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้มีกลุ่มดงกลุ่มดาวเพิ่มเติมอะไรเนาะ ได้อยู่ที่ แปด ครั้งนะฮะ โดยจะมี speed หรือว่าความเร็วเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ speed ดั้งเดิมตัวของ Phainon เองนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย action ครบทั้ง แปด ครั้งเรียบร้อยแล้ว ตัวของ Phainon ก็จะมีการระเบิดครั้งสุดท้ายเป็นระเบิดแรงๆหนึ่งครั้ง แล้วกลับมาสู่ร่างเดิม แล้วก็จะกลับไปเก็บ ulti ใหม่ ก็จะเป็นวน loop ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมจะพามาดูกันที่ skill ของ Phainon ในร่างแปลงร่างกันบ้าง ว่ามันจะโหดขนาดไหนฮะ เริ่มดูกันที่ skill แรกก็คือ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการโจมตีปกติฮะ จะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมาย damage กายภาพเหมือนเดิมเลย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อเราโจมตีไปแล้ว มันจะมีการเก็บตัวของ stack ภัยพิบัติด้วย หรือก็คือ stack ท่าอุกกาบาตที่เป็นท่า skill อันสุดท้ายฮะ จะมีการเก็บตัวของ stack ด้วย ก็ตีครั้งหนึ่งได้อยู่ที่ สอง แต้มประมาณนี้ฮะ แล้วก็ถัดไปจะเป็น skill อันที่สองที่เราเนี่ยสามารถกดได้ฮะ skill นี้จะเป็นการตั้งการ์ดหรือว่าการ parry เมื่อเรากดใช้งานแล้วนะฮะ มันจะทำให้ monster หรือว่าศัตรูทั้งหมดนะฮะทำการ action ทันที หรือก็คือจะเป็นการเร่ง action ของ monster ฮะ แล้วก็ในโหมดนี้เนี่ยตัวของ Phainon นะฮะจะรับความเสียหายลดลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะอึดขึ้นค่อนข้างเยอะ เตรียมตัว parry ฮะ ให้ monster เนี่ยทำการโจมตีเรามา ทุกครั้งที่ monster โจมตีโดนเรานะฮะ เราจะมีการเก็บตัวของ stack ด้วย เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย พอ monster โจมตีครบทุกตัวเมื่อไหร่ฮะ ตัวของ Phainon เนี่ยจะทำการโจมตีสวนกลับฮะ แล้วก็จะเอา stack เนี่ยที่เราเก็บมาได้จากที่มอนโจมตีเมื่อกี้นี้ เป็นการบวกเสริม damage ไป stack หนึ่งเนี่ยจะมีการเสริม damage ฮะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage เดิมด้วย ยิ่งเก็บเยอะแล้วก็ยิ่งสวนแรงอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นในส่วนของ skill อีกอันนึงจะเป็น skill สุดท้าย ขอเรียกว่าเป็นท่าไม้ตายในโหมดนี้แล้วกันฮะ โดย skill นี้นะฮะเราจะใช้ตัวของ stack ภัยพิบัติในการกดใช้งานเนาะ โดยการกดครั้งเนี่ยเราจะเสียอยู่ที่สอง stack ฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บครบสี่เลยเนี่ยเราก็สามารถกดได้เหมือนกัน พอกดแล้วเนี่ยเราจะเสียอยู่ที่สี่แต้ม ซึ่งไอ้สี่แต้มเนี่ยพอเรากดสี่แต้มแล้ว มันจะมีอุกกาบาตลูกใหญ่เนี่ยต่อท้ายลงมาด้วยถ้าก็ว่า damage มันก็จะแรงกว่าฮะ ใครอยากจะเอา damage แรงสุดเนี่ยก็เชียร์ว่าเก็บให้ครบสี่ก่อน แล้วค่อยกดเนาะ หรือใครเนี่ยแค่กดสอง monster ก็ตายแล้ว จะกดแค่สองก็ได้เช่นเดียวกันฮะ ท่านี้เนี่ยผมมองว่าเป็นท่าที่อลังการงานสร้างมาก แล้วก็น่าจะเป็นท่าที่แรงที่สุดแล้วกับตัวของ Phainon ก็ว่าได้ อันนี้คือเอาไว้ทำ damage กับศัตรูทั้งหมดในสนามเลยนะฮะ ถือว่าแรงมากๆเนาะ ในส่วนความสามารถของตัวละคร Phainon ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมจะพามาดูกันที่ skill test กันบ้าง บอกเลยว่าแต่ละ test เนี่ยก็โหดๆทั้งนั้นเช่นเดียวกันฮะ เริ่มดูกันที่ตัวของ test หลักที่เป็น test ใหญ่อันแรกเลยตรงนี้ เมื่อเราฮะเข้าสู่การต่อสู้เนี่ย เราจะได้ตัวของเชื้อไฟมาอยู่ที่หนึ่งแต้มเลยทันทีฮะ แล้วก็เมื่อเราเนี่ยทำการแปลงร่างแล้วกลับมาที่เป็นร่างเดิมเนี่ย เราก็ได้เชื้อไฟมาอีกสามแต้มด้วย เท่ากับว่าเราจะวนตัวของเชื้อไฟวนท่าไม้ตายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนตัว test อันต่อไปนะฮะ อันนี้ก็ดีมากๆเช่นเดียวกันฮะ อันนี้เนี่ยเมื่อเราได้รับการฟื้นฟูหรือว่าโล่จากเพื่อนร่วมทีมก็ตามฮะ จะทำให้ตัวของ Phainon เนี่ยสร้าง damage ได้แรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสี่ turn ก็ถือว่าเป็น test ที่เพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวละครเราเนี่ยได้รับการฟื้นฟูพลังงานนะฮะจากเพื่อนร่วมทีม ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เป็น stack ตัวของเชื้อไฟมาอยู่ที่หนึ่งแต้มด้วยกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะตัว test อันสุดท้ายกันแล้ว เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ หรือว่าเราเนี่ยสิ้นสุดจากการแปลงร่างนะฮะจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ stack ได้ สอง ครั้ง เท่ากับว่าเราจะมี buff เอ ที เค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ แล้วก็ในส่วนซ้ายมือตรงนี้จะเป็น stat ย่อย ซึ่งก็ดีหมดเลย ได้ทั้ง speed cri damage แล้วก็อัตรา cri ด้วย แถมเทสทั้งสามอันเนี่ยก็คือมี buff ให้กับตัวของ Phainon ค่อนข้างเยอะ ไหนจะ buff เอ ที เค ไหนจะ buff เพิ่ม damage เพิ่มขึ้น เรียกได้ว่า Phainon เนี่ยเป็นตัวละครที่มี buff เยอะ แล้วก็ damage เนี่ยแรงจัดจ้านมากๆนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรามาดูกันที่ตัวของเทคนิคกันบ้าง เทคนิค Phainon ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ดีมากๆฮะตัวของ Phainon เนี่ยจะมีการเพิ่มตัวของแต้มให้อีกด้วย สาม แต้ม จากเดิมเนี่ยเรามี ห้า เนาะ ตอนนี้เนี่ยเราจะมีตัวของ แปด เทคนิคแล้ว แล้วก็เมื่อเราฮะกดใช้งานเทคนิคเนี่ยจะเสียอยู่ที่ สอง แต้ม จะทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลย ถ้าศัตรูตัวนั้นเนี่ยเป็นศัตรูกีกี้ เป็นมอนกีกี้ธรรมดาเนี่ย มันจะตายทันทีทั้งวงฮะ มี สาม ตัว มี สอง ตัว มี สี่ ห้า ตัว ก็คือถ้าเกิดมันโดนหมดเลยเนี่ย ก็จะตายทันทีเลยเพียงครั้งเดียวทั้งวงเลย ถ้าเกิดว่าเป็นมอนกีกี้ธรรมดาฮะ ทีนี้ถ้าเกิดเราเนี่ยไปใช้ใส่ monster ที่เป็นพวกบอสหรือพวก elite เนี่ยมันจะไม่ตายเนาะ มันจะเข้าสู่การต่อสู้แล้วก็จะมีการฟื้นฟูพลังงานให้เพื่อร่วมทีมทั้งหมดด้วยอยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วย และก็ตัวของ Phainon เองนะฮะจะได้ตัวของ stack ภัยพิบัติที่เอาไว้กดท่าอุกกาบาตตอนแปลงร่างด้วยอยู่ที่ สอง แต้มฮะ แล้วก็จะมีการฟื้นฟูแต้ม skill หนึ่ง แต้มอีกด้วยฮะ ก็จะมีในส่วนของการทำ damage กายภาพกับ monster ทุกตัวในสนามอยู่แล้วนะฮะคร่าวๆก็เป็นเทคนิคที่ดีมาก โดยเฉพาะการกดใช้งานแล้วก็ฆ่ามอนกิกี้ได้เลย อันนี้คือชอบมากๆเนาะสำหรับความสามารถทั้งหมดของพี่ Phainon ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เรียกได้ว่าจัดจ้านมาก เป็นตัวละคร main ดี พี เอส แบบ main ดี พี เอส ของแท้นะฮะ ใครต้องการตัวละคร damage หนักๆ แล้วก็ skill อลังการเนี่ย Phainon คือพลาดไม่ได้ buff ในตัวเองก็เยอะ แล้วก็ใช้ buff จากเพื่อนได้เต็มที่ด้วย รวมไปถึงฮะ การแปลงร่างก็ skill อลังการมาก damage ถือว่าจัดจ้าน ตัวคูณตัวคูณถือว่าค่อนข้างเยอะฮะ ทีนี้ต่อไปเนี่ยผมจะพามาดูกันที่กลุ่มดาวหรือว่า Eidolon กันบ้าง แต่ละกลุ่มดาวทำอะไรได้ อันไหนน่าสนใจเผื่อใครเนี่ยอยากจะเปิดเพิ่มเนาะ เรามาดูกันที่ตัวของ อี หนึ่ง ฮะ อี หนึ่ง เนี่ยทุกๆศัตรูเป้าหมายที่ถูกกำจัดในหนึ่งการแปลงร่างฮะจะทำให้อัตราการสืบทอด speed ของ turn พิเศษของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถดันได้สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ยเราได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฮะ แล้วก็มาเรากดใช้งาน Ultimate เนี่ยจะได้ค่า Crit Damage เพิ่มมาอีกด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn เนาะ แล้วก็ถัดไปฮะ อี สอง อี สอง เนี่ยโหดมาก เราจะมีทะลวงการต้านทานกายภาพ ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลย แล้วก็มาเราฮะใช้ตัวของ stack ภัยพิบัติก็คือท่าอุกกาบาตนั่นแหละ หลังจากท่าอุกกาบาตเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ turn พิเศษเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง turn ถ้าก็ อี สอง เนี่ยจากเดิมฮะเราเล่นได้แค่แปด turn ถ้าเรามี อี สอง เนี่ยเราสามารถเล่นได้เก้า turn สิบ turn อะไรประมาณนี้เลยฮะ ถือว่าค่อนข้างโหดมาก แล้วก็ต่อไป อี สาม ฮะบอลท่าไม่ตายสองเลเวลตีปกติหนึ่งเลเวล แล้วก็ อี สี่ ครับผม เมื่อเราใช้ท่า skill counter ที่อยู่ในโหมดการแปลงร่างเนาะที่มีการเล่น action มอนฮะอันนี้ เราจะรับ stack เพิ่มขึ้นอีก สี่ ขั้น ก็คือ stack ที่เราเนี่ยเอาไว้สวนกลับแล้วก็แรงขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถ counter monster ได้แรงมากยิ่งขึ้นด้วยฮะ ถัดไป อี ห้า เลเวล skill ต่อสู้บวกสองพรสวรรค์บวกสองฮะ แล้วก็จบกันที่ อี หก อันนี้คือโหดอยู่แล้วจำนวนการเก็บเชื้อไฟ ulti ของเราเนี่ยจะไม่มีขีดจำกัด ตอนแรกเนี่ยเราเก็บได้สูงสุดนะฮะคือ สิบห้า ตอนนี้เก็บได้ไร้ขีดจำกัดฮะ จะ ยี่สิบ จะ ยี่สิบ กว่าก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลย แล้วก็เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ยเราได้เชื้อไฟเพิ่มขึ้นอีก หก อันด้วย เราถ้าไม่ตายได้ถี่ขึ้นได้บ่อยขึ้นได้เร็วขึ้นด้วยฮะ และที่สำคัญเลยหลังจากเราใช้ท่าอุกกาบาตที่เป็นท่าใหญ่เนี่ย มันจะสร้างตัวของ True Damage ฮะ เพิ่มเติมด้วย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ damage การโจมตีครั้งนี้ ก็ถือว่าแรงมากเป็น True Damage เสริมเข้าไปตรงๆเลยนะฮะสำหรับส่วนตัวนะฮะผมมองว่า Phainon เนี่ยเขาเก่งตั้งแต่ อี ศูนย์ คือมันเวอร์มากๆ อลังการมากๆแล้ว แต่ใครอวยใครชอบเนี่ยอยากจะกดเพิ่ม ส่วนตัวผมเชียร์อยู่ที่ อี สอง นะ เพราะ อี สอง เนี่ยน่าจะเล่นลื่นมากๆ เรามี damage จากการทะลวงต้านทานด้วยคือแรงอยู่แล้ว แล้วก็มาเราฮะใช้ท่าอุกกาบาตเนี่ยเราได้ turn แถมได้ turn แถมด้วย คือเราจะได้เล่นแล้วก็ทำ damage ได้สูงมากยิ่งขึ้น damage ค่อนข้างฉีกฮะ ก็เชียร์ว่าใครพอมีงบพอจะไปถึงก็สัก อี สอง หรือไม่ก็เล่น อี ศูนย์ ผมมองว่าเก่งมากๆแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะก่อนจะไปชมแนวทางการปั้นกัน ผมพามาดูที่จุดเด่นตัวละครแนวทางการเล่นสักเล็กน้อยแล้วกันฮะแน่นอนเลยตัวของ Phainon เนี่ยจุดเด่นมาเป็นตัวละคร damage หลักในสนาม ซึ่งเป็น main DPS hyper carry ของแท้ฮะ เพราะเวลาที่ Phainon เล่นเนี่ยเขาจะเล่นคนเดียวเลยตอนกดท่าไม่ตายเนาะแล้วก็จุดเด่นเลยหรือว่า damage เนี่ยมาจากการแปลงร่างหรือก็คือท่าไม่ตาย เราจะเป็นฮะต้องเก็บตัวของเชื้อไฟให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ เพราะฉะนั้นฮะเราก็ต้องเน้นเพื่อนร่วมทีมที่สามารถดึง turn ได้ หรือว่าสามารถกด skill ใส่ตัวของ Phainon ได้ ตรงนี้เนี่ยเราจะเก็บตัวของเชื้อเพลิงหรือว่าเชื้อไฟได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้แล้วฮะแล้วก็ก่อนที่เราเนี่ยจะกดท่าไม่ตายอย่าลืมนะฮะจ่าย buff ตัวละครทั้งหมดในทีมให้พร้อมก่อน ตรงนี้เนี่ยมันสามารถเล่นเป็น buff สามตัวก็ได้ เพราะว่าตอนที่ Phainon แปลงร่างเนี่ยยังไงฮะ Phainon แกโซโล่อยู่แล้ว ถ้ามั่นใจว่าหนึ่ง ulti หรือว่าสอง ulti แล้วจบได้เนี่ยก็สามารถจ่าย buff เต็มที่เลย ก็คือรอจ่าย buff ให้ครบทั้งหมดก่อน แล้วกดแปลงร่าง Phainon เป็นร่างบอสฮะ ตรงนี้ก็โจมตีมันมาแน่นอน ในร่างบอสเนี่ยก็เชียร์ว่าให้ใช้ตัวของท่าที่เป็นท่าเคาน์เตอร์ด้วย เพราะว่า เราจะให้มอนตีแล้วก็เราสวนกลับได้ค่อนข้างแรงฮะแล้วก็จะเป็นการเก็บตัวของ stack ด้วยพอ stack อุกกาบาตครบ สี่ อันเมื่อไหร่ฮะแล้วก็กดท่าอุกกาบาตทำ damage แรงๆกับตัวซูก็จะเป็นประมาณนี้ไปเลยสำหรับตัวของ Phainon ผมมองว่าเรื่อง gameplay เนี่ยน่าจะเป็น gameplay ที่ง่ายๆเข้าใจไม่ยากอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เรื่องความอลังการเรื่องของ damage เนี่ยคือจัดจ้านหายห่วงฮะเปิดมาเห็นความเท่เห็นความอลังการตอนล่างไปเนี่ยผมก็มองว่าคุ้มค่าแล้วนะฮะเรียกได้ว่าใครหาตัวละคร damage gen ใหม่อลังการเบิ่มๆ Phainon ไม่ควรพลาดเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่แนวทางการปั้นตัวละคร Phainon กันบ้าง เริ่มดูกันที่ตัวของ LC หรือว่า Light Cone ก่อนเลยฮะแน่นอนใครที่พอมีงบผมก็เชียร์ว่าประจำตัวเนี่ยคือดีสุดโหดสุดอยู่แล้ว เพราะประจำตัวฮะมันบวก stat ที่เป็น ห้า ดาวเนี่ยค่อนข้างเยอะ แถมเอฟเฟกก็ค่อนข้างขี้โม้มากๆฮะคือแรงมากๆ ตัวของ LC ประจำตัวเนี่ยเราจะได้ค่า speed มาอยู่ที่ สิบสอง หน่วย แล้วก็จะมี Ignore Def ฮะก็คือตีไม่สนป้องกัน monster ค่อนข้างเยอะเลย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ยังไม่พอนะฮะยังมีการทำให้ Phainon เนี่ยสร้างความเสียหายได้มากขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ใครที่พอมีงบก็เชียร์เลยประจำตัวคือโหดมากๆส่วนใครที่ไม่ได้มีงบไม่ได้เปิดประจำตัวก็เชียร์ว่าใช้ของฟรีไปเลยอันนี้ง่ายมากฮะใช้ของฟรีจากร้านค้าซิมอันนี้ขัดห้าต่อ Phainon ก็สามารถใช้งานได้หรือใครเปิดไปแล้วแล้วมันดันหลุดมาเป็นของคาร่าหรือว่ามีของคาร่าขัดเยอะเนี่ยหลุดมาเยอะมากก็ใช้ของคาร่าก็ได้แต่ส่วนตัวฮะง่ายสุดเลยผมเชียร์ว่าถ้าไม่มีประจำตัวใช้ของซิมไปเลยอันนี้ก็ครบจบฮะหรือว่าใครที่จะกำลังจะเติม บี พี ใหม่รอบนี้ บี พี รอบใหม่เนี่ยที่เป็นรูปหน้าของพี่ไมเดย์ร่างเด็กตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันแต่ว่าเราต้องเก็บ บี พี มาเบื้องข้าวในรอบนี้ด้วยอาจต้องใช้เวลานิดหนึ่งฮะแต่ถ้าใครตั้งใจจะขัดไปเลยก็จะรอใช้อันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็อันสุดท้าย basic ฮะเป็นของอารันก็คือสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันส่วนตัวอย่างที่บอกไปฮะผมเชียร์เป็นประจำตัวอันนี้คือดีและก็โหดมากๆถ้าไม่มีประจำตัวง่ายสุดเลยฮะก็ใช้เป็นของร้านค้าซิมที่ขัดห้าได้ตรงนี้ใช้งานได้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูที่ตัวของ relic กันบ้างเริ่มดูกันที่ตัวของเซต relic ก่อนเลยฮะดีสุดแน่นอน Best in Slot ฮะเป็นเซตประจำตัวอันแรกเลยที่เป็นสีขาวตรงนี้เรามีเวลาฟาร์มค่อนข้างเยอะปัจจุบันนี้สามารถฟาร์มได้แล้วก็เชียร์ว่าให้ใส่เซตนี้ Best in Slot ของ Phainon ใส่ได้เลยนะฮะเซตอื่นๆเนี่ยใครที่มีสวยๆก็อีกสองอันตามภาพตรงนี้สามารถใช้งานได้เหมือนกันแต่เชียร์ว่าเป็นเซตประจำตัวจะค่อนข้างเหมาะที่สุดฮะในส่วนของประดับจักรวาลก็จะมีประดับที่เป็นประจำตัวของตัวละคร Phainon เหมือนกันคือใช้งานได้ดีใช้งานได้เหมาะมากก็คืออันที่เป็นประดับอันใหม่ฮะที่ได้เข้า patch หน้าเป็นรูปน้องเมมตรงนี้ก็เชียร์ว่าสามารถใช้งานได้เลยส่วนใครฮะอยากจะเล่น Day one อันนี้เนี่ยมันฟาร์มรอไม่ได้เนาะมันต้องรอ patch หน้า ก็ใช้อีกอันนึงอันข้างๆกันอันขวาตรงนี้ใช้งานไปก่อนสามารถใช้งานได้แต่สุดท้ายแล้วส่วนตัวผมก็เชียร์ว่าเดี๋ยวรอใช้อันใหม่ที่เป็นของน้องเมมก็จะค่อนข้างเหมาะแล้วก็ดีที่สุดนะฮะทีนี้ถัดมามาดูกันที่ออฟหลักกันบ้างออฟหลักฮะตามภาษาตัวละคร DPS ใช้งานได้หมดเลยจะเป็น cri rate ก็ได้ cri damage ก็ได้ balance stat ตามที่ขาดฮะใครขาด cri rate cri rate ยังไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ยแนะนำว่าใส่เป็นเสื้อ cri rate ฮะส่วนใครพอจะได้แล้ว เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วแบบนี้ก็ใส่เป็นตัวของเสื้อ cri damage ได้เลยฮะรองเท้าตรงนี้เนื่องจากที่ผมดูมานะฮะเราสามารถใช้งานได้ทั้งสองแบบใครที่จะเอาแรงไปเลยก็ใส่เป็นรองเท้า เอ ที เค แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอา speed เล่นเร็วด้วยเล่นเป็นทางด้านของ speed ลบหนึ่งตามตัวละครที่เป็นดึง turn แบบนี้เนี่ยใส่รองเท้าความเร็วได้ไหมก็สามารถใช้งานรองเท้าความเร็วได้อันนี้แล้วแต่ทีมแล้วแต่การใช้งานของเพื่อนๆฮะสามารถใช้ได้ทั้งคู่เนาะจะเป็นรองเท้า speed ก็ได้รองเท้า เอ ที เค ก็ได้อันนี้คือแล้วแต่เลยต่อไปช่องลูกแก้วเนี่ยตรงนี้แน่นอนฮะโบนัสเสียหายธาตุเท่านั้นเลยฮะเพราะว่าตัวของ Phainon เนี่ยเขามีพรสวรรค์บวก เอ ที เค ที่หนึ่งที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเพราะฉะนั้นฮะเราใช้เป็นโบนัสเสียหายธาตุเท่านั้นเลยฮะแล้วก็เป็นธาตุกายภาพเนาะแล้วก็ช่องสร้อยเนี่ยแน่นอน Phainon เขาไม่มีค่า อี อาร์ นะฮะเราจะใช้เป็นตัวของ Slack แทนก็เชียร์ว่าสร้อยเนี่ยเป็นธาตุของ เอ ที เค ไปเลยภาพรวมก็เป็นประมาณนี้ฮะเป็นเสื้อครีลูกแก้วโบนัสธาตุสร้อย เอ ที เค ส่วนของรองเท้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกใช้งานได้ตามการใช้งานฮะแล้วแต่เพื่อนเลยใช้ speed ก็ได้ใช้ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ก็ได้ฮะแล้วก็ stat สำคัญเลยฮะเราเน้นไปที่ speed ก่อน set speed ให้ตามต้องการฮะใครรองเท้า เอ ที เค อันนี้ไม่ต้องมี speed ได้เลยฮะส่วนใครจะเน้น speed เนี่ยก็อาจจะสัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้หรือว่าช้ากว่าตัวละครที่เป็นตัวละครดึง turn อยู่ลบหนึ่งประมาณนี้ก็ได้ฮะแล้วก็ถัดมาเน้นเป็นค่า cri แล้วก็เป็น เอ ที เค เนาะตัวของ Phainon ก็จะบิวประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะหัวข้อสุดท้ายกันแล้ว แนวทางการจัดทีมของตัวละคร Phainon เนาะตรงนี้เนี่ยแน่นอนตัวละคร damage เราใช้เป็นตัวของ Phainon ตัวเดียวอยู่แล้ว หรือว่าใครอยากใส่ sup DPS ที่สามารถ debuff ทางด้านของ monster ได้ด้วย ก็คือตัวของน้องแมว อันนี้ก็คิดว่าสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะ แต่ว่าเราเนี่ยเราใช้ Phainon เป็น damage หนึ่งตัว ที่เหลือฮะจะเป็นกันตายเป็นฮอน support เป็น buff ทั้งหมดเลย ทีนี้เรามาดูที่ตำแหน่ง buff กันบ้าง ใช้งานได้หลายตัวเลยฮะ พวกซันเดย์โบเนียโรบิน เอ็ม ซี ก็คือได้หมดเลย เน้นเป็นตัวละครที่มี buff ให้กับตัวของ Phainon แล้วก็กดจ่าย skill ไปที่ Phainon ได้ เพราะว่า เราจะเก็บเชื้อไฟได้ค่อนข้างง่าย ค่อนข้างไวมากยิ่งขึ้นด้วยฮะ แล้วก็ตัวละครเอาชีวิตรอดเนี่ยตามหลักแล้วเราใช้งานใครก็ได้ ถ้าให้ดีเชียร์ว่าใช้งานเป็นตัวละครที่สามารถกดแล้วก็เล็งเป้าไปที่ตัวของ Phainon ได้ ก็จะยิ่งเหมาะฮะ เพราะว่าเหมือนเดิมเลย ช่วยเก็บ ulti เก็บเชื้อไฟได้ง่ายมากยิ่งขึ้นฮะ เราจะได้เป็นทีมเหมือนที่ Official ได้เอาให้เราดูก็ได้ฮะ เป็นตัวของ Sunday แล้วก็ตัวของโบรเนียอะไรแบบนี้ ก็คือสามารถใช้งานได้ ตัวสุดท้ายเป็นการาเกอร์ก็ได้ ใครที่ไม่มีตัวละครห้าดาวเนาะ ผมคิดว่าสามารถจัดทีมแล้วก็เล่นได้ไม่ยากฮะ สามารถเล่นได้หลากหลายทีมอีกด้วย แล้วก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีตัวละครประสานตัวใหม่ฮะ ใส่เข้ามา buff ทีมเพิ่มเติมกับตัวละคร Phainon ก็เป็นได้ เช่นเดียวกันคร่าวๆการจัดทีมก็จะเป็นประมาณนี้ เอาเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ยเล็งๆตัวของ Phainon จะเล่นกับทีมไหนเอาไว้ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ล่างคลิปนี้เลยนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์ปั้นยังไงให้เก่งตัวละคร Phainon ทั้งหมดเลยในคลิปนี้ ผมบอกแล้วว่าตัวของ Phainon เนี่ยคือ damage จัดจ้านมาก ใครกำลังหาตัวละคร DPS gen ใหม่สักตัวหนึ่ง Phainon ผมมองว่าค่อนข้างเหมาะมากๆฮะโดยเฉพาะความอลังการของสกิล แค่เปิดมาเล่นเห็นความอลังการของสกิลก็คุ้มค่าแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นใครหาตัวละคร damage อยู่ตัวละครตัวนี้พลาดไม่ได้อย่างแน่นอนเลยฮะ สุดท้ายนี้เพื่อนคิดยังไงกับตัวละคร Phainon ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ล่างคลิปนี้นะ จะจัดทีมอะไรจะเล่นยังไงจะเปิด Phainon เท่าไหร่ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ สุดท้ายเช่นเคยเลยก่อนจากกันไปขอฝากนะฮะร้านเติมเกม Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะใครจะไปเติมรอตัวของ patch หน้า Phainon หรือว่าตัวของ Fate ก็ไปจัดไปเติมรอกันได้ผ่านทางร้าน Easy Card เลยนะฮะ แล้วก็เช่นเคยก่อนจากกันไปใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะรบกวนเพื่อนฝากกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่ให้มาจากช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย